สวัสดีค่ะ นักศึกษามสธ วิดีโอการสอนผ่านเว็บไซต์เรื่องการดาวน์โหลดข้อบังคับและระเบียบที่เกี่ยวข้องในการศึกษาทางไกลกับมหาวิทยาลัย มีข้อบังคับและระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเรียนที่นักศึกษาจะต้องรู้เพื่อนำมาประกอบกิจกรรมการเรียน การดาวน์โหลดข้อมูล ข้อบังคับและระเบียบ โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ เข้าสู่หน้าแรกของมสธ โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ที โอ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เลื่อนเมาส์มาที่ หัวข้อนักศึกษาปัจจุบัน คลิกเมาส์ที่ปริญญาตรี ก็จะพบหน้าจอข้อมูลการเรียนการสอนระดับปริญญาตรี เลื่อนเมาส์มาที่หัวข้อ เรื่องน่ารู้ด้านงานทะเบียน คลิกเมาส์ที่ข้อบังคับและระเบียบที่เกี่ยวข้อง ก็จะพบหน้าจอหัวข้อ ข้อบังคับ มสธ ระเบียบต่างๆ ประกาศมหาวิทยาลัย เลือกหัวข้อที่นักศึกษาต้องการที่จะรู้นะคะ ในหน้าจอนี้นะคะ นักศึกษา สามารถที่จะ อ่านเอกสารได้นะคะ เป็นไฟล์ชนิด เอกสาร พี ดี เอฟ ค่ะ และนักศึกษาสามารถที่จะ บันทึกเอกสารไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ หรือไว้ในสื่อบันทึกข้อมูลอื่นๆ เพื่อไว้อ่านและพิมพ์ออกมาทางเครื่องพิมพ์ได้ค่ะ